สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด12ล้านหาร2ป้าเพิ่งเสียแม่เข้าฝันบอกเลขตรงๆซื้อลอตเตอรี่ญาติขอแบ่ง1ใบวันที่1ธันวาคมนางสายหยุดศรีวิเศษอายุ62ปีได้พาญาติเดินทางเข้าพบพันตำรวจโทไตรวิทย์แก้วชนะรองสารวัตรสอบสวนสภ.เนินสง่าจังหวัดชัยภูมิหลังโชคดีถูกรางวัลที่1โดยได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข100994งวดประจำวันที่1ธันวาคมจำนวน1ใบได้รับเงินรางวัล6ล้านบาทมาเป็นหลักฐานด้วยนางสายหยุดเปิดเผยว่าหลังจากไปงานศพผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเสร็จก็มีลอตเตอรี่มาขายทางญาติก็เลยบอกให้ซื้ออายุของผู้เฒ่าผู้แก่รายนั้นโดยมีอายุ94ปีตนซื้อไว้1ใบกระทั่งมาถูกรางวัลที่1ดังกล่าวสร้างความดีใจให้กับตนและครอบครัวเป็นอย่างมากจึงมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานขณะเดียวกันก็ยังพบผู้ถูกรางวัลที่1อีก1รายในพื้นที่อำเภอเนินสง่าเช่นเดียวกันซึ่งเป็นญาติของนางสายหยุดชื่อนางคำมูลมั่งสมบัติอายุ64ปีถูกรางวัลที่1จำนวน1ใบได้เงินรางวัล6ล้านบาทและได้เดินทางเข้าแจ้งความเป็นหลักฐานก่อนจะไปขึ้นรางวัลต่อไปนางคำมูลกล่าวว่าหลังจากแม่ของตนได้เสียแล้วจัดงานศพเรียบร้อยแล้วตนก็ได้กลับมานอนเพื่อพักผ่อนจากนั้นก็ได้ยินเสียงกระซิบจากผู้เป็นแม่ในความฝันว่าให้ซื้อเลข994พอมีคนมาขายลอตเตอรี่ก็เลยซื้อ94เก็บไว้โดยตนซื้อไว้2ใบแต่นางสายหยุดมาขอแบ่ง1ใบจึงทำให้ถูกรางวัลที่1กันคนละใบซึ่งหลังจากนี้จะนำเงินที่ถูกรางวัลไปสร้างบ้านและไถ่ที่ดินให้ลูกชายก่อนที่จะทำบุญให้แม่ต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ